สมใจแฟนๆ ซิงเกิลแรก ติดหนึ่งในมาแรง เรวัตตะลาฮัก เบียร์เวียงเจอรักต้องห้าม สมใจแฟนๆ ซิงเกิลเรวัตตะลาฮัก ภาคต่อ เรวัตตะฮักนะลีลาวดี เนื้อหาสุดเศร้า ปล่อยเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ติดหนึ่งในมาแรง เบียร์พร้อมพงษ์กับเวียงนฤมลถ่ายทอดน้ำเสียงคุณภาพถึงอารมณ์สุดๆ เนื้อหาเรวัตตะลาฮัก บอกเล่าเกี่ยวกับความรักต้องห้าม คนละชนชั้น พิเศษสุด MV ซิงเกิลภาคต่อ ได้ศิลปินน้องใหม่แกรมมี่โกลด์อย่างน้องแพ็กกี้สกลนรี สาวน้อยหน้าหวานจากจังหวัดสกลนคร รับบทเป็นลีลาวดี ประกบท็อปนรากรพระเอกหมอลำจากคณะระเบียบวาทศิลป์มารับบทเรวัตตะ งานนี้ลีลาถ่ายทอด inner ทั้งคู่ แฟนๆอาจน้ำตาซึมหยิบทิชชู่ไม่ทันเลยทีเดียว เบียร์พร้อมพงษ์เผยว่า ขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบเพลงเรวัตะฮักนะลีลาวดี มากๆครับ ผมรู้สึกมีกำลังใจมาก ตอนนี้ไปไหนคนก็เรียกแต่เรวัตะเรวัตะรู้สึกปลื้มใจมากๆ และวันนี้เบียร์และน้องเวียงมีเพลงภาคต่อออกมาอย่างเรวัตะลาฮัก เพลงนี้พอได้ดูเนื้อนี่ขนลุกเลยครับ เนื้อหากินใจเหลือเกิน อยากให้แฟนๆเข้าไปฟังและชม MV กันเยอะๆ ภาพสวยมากๆ ไปถ่ายกันที่จังหวัดสระแก้ว สวยทุกฉากทุกตอนจริงๆ เข้าไปให้กำลังใจเบียร์กับน้องเวียงกันเยอะๆนะครับ ด้านเวียงนฤมลบอกว่าวันนี้เวียงกับพี่เบียร์มีเพลงใหม่อย่างเรวัตะลาฮัก ทุกคนตั้งใจทำมากๆทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง เพื่อขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบตำนานความรักของเรวัตะและลีลาวดี แฟนๆ ก็ชม MV เรวัตะลาฮักที่ YouTube Grammy Gold Official ได้แล้ว ส่วนแบบเต็มเพลงฟังได้วันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ครับ แอบกระซิบมาว่ามีท่อนที่แตกต่างจากตัว MV นะคะ ฝากแฟนๆ ติดตามกันด้วยนะคะ จับตาดูเรวัตะฮักนะลีลาวดี ตอนนี้ยอดวิวพุ่งถึง 60 ล้านวิวใน 4 เดือน มาลุ้นเรวัตะลาฮักกันว่าจะโกยยอดวิวแรงตามติดไปขนาดไหน คำตอบอยู่ที่แฟนๆ ครับ